สวัสดีครับ
สบายดี
พ่อใหญ่สมฤทธิ์รักต่างวัย
มินตราสาวลาวรักต่างวัยค่ะ มื้อนี้มากินข้าวเที่ยง
เอาเที่ยง
กินแนวหนักแล้ววันนี้มื้อเช้ากินแนวเบา
เที่ยงบ่ายนะครับ
<laughs>
โอ้อ่ะไปเลย อันนี้ได้ต้มนะครับ
ต้มขมกินกับผัก บ่มีอัน ลาบดอกเนาะ
ต้มบ่ลาบนะครับแต่ว่าให้เพิ่นเฮ็ดแจ่วให้นำ
ต้มบ่ลาบ แม่น อันนี้แจ่ว
ต้มขมแจ่วเพีย มันจะได้กินบ่ล่ะเนี่ย
<laughs> โอ๊ย โอ้ย ป๊าดโถได้บักหลายๆเนาะ
ตรวจมุกกุกเลย
ลองชิมเบิ่งก่อนนะ
เบิ่งครับเนี่ย
เบิ่งดู เต็มถ้วยเบิดเลย
อันนี้
70 บาท
70 บาทนะครับ
ลองชิม
ปนต้มกับแจ่ว โอ้ยก็น่าเอาขึ้นมาบ่เห็นแจ่วเออ
อืม
มาครับ
แซ่บ อร่อย
เข้า บ่าย ฮ้อนตั้งแต่เช้านะครับ เอาขึ้นสูงโพด
น้ำหอม
แจ่วอ่ะคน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  เปื่อยดีป่ะเดี๋ยวมันก่อน
เปื่อยดีอยู่ อืม
อยู่ มุกดาหารนะครับ อยู่ที่ จุดชมวิวสะพานนะครับ มันจะมี โต๊ะ เป็นบันไดเป็นพัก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 ลงไป เป็นโต๊ะ เป็นเก้าอี้นั่ง
อืม
เต็ม ละบาดนี้ สั่งร้านไผร้านมันลงไปกินละบาดนี้จะมีแม่ค้าซุ่มยาง ก็จะมีพวก ซอยจุ พวกซอยจุพวกแหนมคุกพวกอาหารเสริมหยังต่างๆก็หลายอย่าง
มีอันยายหนึ่งเอาซิมบ่อันผัดมันหยังเกาะ เอิ้นผัดหยังเกาะลืมชื่อแล้ว
แหนมคุก คันบ่ได้กินนี่มาบ่ฮอดอั่นมุกดาหารเด้เพิ่นว่า
มันดูซังเว้า
โย่ใส่โย่ใส่ยัดใส่ยัดใส่เนาะ
อืม
แซ่บคันบ่แซ่บบ่เอาเงินว่าซั่นเนาะ
อืม
ข้อยคิดบ่ทันนะ
อืม
คิดทันสิกินเบิ่งอยู่นะครับ คันบ่แซ่บบ่เอาเงินอีหลีบ่ยายว่าซั่นเนาะ
เคยกินแล้วเออบ่แซ่บ
ผมก็สิ ตักตักใส่ตักใส่หย่ำหย่ำหย่ำจัก2-3คำ ฟาดเป๊ะใส่หัวเลย เฮ็ดพอส่ำนี้เจ้ายังกล้าเอามาขายคนอยู่บ่ว่าซั่นเนาะ บ่แซ่บว่าซั่นเนาะ เจ้าสิกล้าเอาเงินนำข่อยอยู่บ่ว่าซั่น <laughs> ก็มี เฒ่าหนึ่งนะอยู่บ้านข่อยนั่นล่ะ
อืม
ขี่รถบัสซุมเขาอั่น ขึ้นมาขายของทั้งรถเด้
อืม
ตั้งแต่ก่อนนะ ตั้งแต่ก่อนนี่ ซุมแม่ค้าจะขึ้นจากหม้องนี้แล้วไปลงหม้องหั้นนะ แซ่บแซ่บแซ่บน้ำนะขายน้ำ
อืม
เขาก็ขายเนาะ ถือน้ำที่เป็นไม้อั่นไม้ซื่อๆล่ะเอาถุงน้ำห้อยทั้งด้านหน้าด้านหลังถือไป น้ำหวานน้ำหวานน้ำนมน้ำโอเลี้ยงน้ำหยังน้ำเพิ่นก็สิว่าไปดอก
อ่ะ
เอาบ่ใหญ่นั่นเลยว่า แซ่บบ่ล่ะว่าซั่น แซ่บครับบ่แซ่บบ่เอาเงินว่าซั่นเด้เลาว่า
อืม
เอามาซิมเบิ่งดูว่าซั่นเลาว่าเราบ่ทันเอาเด้เราบ่ได้บอกว่าเราเอาเด้เราบอกว่าซิมเด้
อืม
เอามาซิมเบิ่งดูว่าซั่น แล้วก็ดูดจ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 ูดก็กินอิ่มพุ่นล่ะเกือบเบิดพุ่นล่ะ จับถุงน้ำแข็งโยนใส่หัวมันเลย
<chuckles>
บ่แซ่บว่าซั่นเด้
อืมอืม
<laughs> กูบ่จ่ายบ่แซ่บว่าซั่น <laughs> จั่งซี้มึงก็มาขายอยู่บ่ว่าซั่น
อืม บ่แซ่บ
<laughs> แนวว่าบ่แซ่บบ่เอาเงินเนาะ
อืม
เราก็ว่าบ่แซ่บนั่นแหล้ว
ถือว่าได้หลายอยู่เดะนี่ เนาะ
มันเป็นเนื้อเศษ
อืม
เนื้อเศษเนื้อที่ ปาดเอา ซุ่มมาเป็นมันเป็น เลือบมันน่ะออกจากเนื้อ ตัวนี้ขนๆนี่ ตัวขนดำๆนี่
อันนี้บ่
ขนดำๆนี่เขาก็ ซื้อไปลาบใส่ลาบใส่ก้อยเขาก็บ่เอา
อืม
เขาบ่กิน เพราะว่ามัน คือความต้องการนี่มันต้องการตั้งแต่คันไถนาบัก
อืม
คันไถนากุดุดอันนี้มันแก่คนบ่กินบ่นิยมเอา
แต่ว่าอยู่ทางลาว
เขาก็มาเฮ็ดต้ม
ทางลาวพู้นเขาใส่
ใส่หยังเฮ็ดลาบ
อือใส่ละ
ผู้ไทยก็ใส่แต่ว่าใส่อันที่มันเป็น อันคันไถนามัน
อืม ที่มันเป็นน้ำๆหั้นน่ะจ้ะว่า อืม เอาของมา ไปตักข้าวเจ้ากินก่อน
หือ
กินข้าวร้อนร้อนฟ้อนด้วยความเมาบ่ <laughs> ว่าจั่งใดเกาะ
กินความร้อนป้อนความเมา
<laughs> โอ้ย ผักสลัด คันผักหั้นน่ะ ถ้าเราบ่เอาผักมามุงน่ะตายเบิดแล้ว ขนาดตัวที่บ่ได้บ่งหว่านซื่อซื่อมันก็ยังเหี่ยวเบิด
ถึกแดดมันก็ถึกหดแล้วมันก็ขึ้นคือเก่า
อืม กินข้าวอิ่มแล้วก็เข้าห้องอีกบ่ อืม
ลุยงาน ตอนมีงานก็ลุยงาน ช่วงนี้ก็ถือว่างานเข้าดีอยู่
อืม
บ่ได้ขาดแต่ละมื้อเนาะครับ งานก็ได้
มื้อเช้าว่าเราสิเฮ็ดอันนั้นละ
ก็พอได้อาศัย มื้อเช้าว่าสิเฮ็ด มุงหลังคาผักนั่นล่ะ
อืม
มุงสแลน ที่เราไปตัดไม้มาจากสวนอาแดง ก็สิมุงผ้าให้มุงให้ สวนผักมันกลายเป็นเรือนเพาะชำนะครับ
อืม
ก็มีงานด่วนเข้ามา เพิ่นจะเป็นงานวันเกิดเพิ่นวันที่9นะครับ ก็ฟ้าวเฮ็ดให้เขาเจ้าก็เคลียร์ หานักร้องมาร้อง ก็นัดเดี๋ยว ก็สินัดกันร้องภายในมื้อสองมื้อนี่ล่ะ ช่วงบ่ายนี่ก็ ไปเคลียร์ อีกจักเพลงหนึ่งนะครับเคลียร์ demo อีกจักเพลง มื้อนี้สรุปมื้อนี้เข้าสองเพลง สำหรับลูกค้านะครับลูกค้าที่ แน่นอนนะครับถ้าแน่นอนก็คือ ถ้าเฮ็ดจริงเนี่ยคนที่ พูดจริงทำจริงเนี่ย จะบ่ยากเดะ
อืม
ขนาด คุยกันปั๊บโอนปั๊บ
อืม
ผู้ลางคนนี่ติดต่อกันมาเป็นปียังบ่ทันได้เข้ามา
<chuckles>
ผมก็บ่มั่นใจคือกันนะครับเพราะว่า
อืม
มันเอิ้นว่า ความมั่นคงของคุณไม่มีความ เอิ้นว่า เชื่อขนมกินได้นะครับคือเชื่ออันนั้นคือเชื่อขนมกินบ่ได้ เว้าก็ได้แต่เว้า มีหมอหนึ่ง ว่าเพิ่นว่าแท็กเรานี่แท็กว่าซั่นมื้อละสองเทื่อสามเทื่อ
อืม
ผมจะให้อาจารย์เฮ็ดผมจะให้อาจารย์เฮ็ดผมสิลบเพื่อนมันอยู่ มีแต่ความเว้าความคุย ผมก็บอกตลอดว่า ถ้าเจ้าเว้าซื่อๆนี่ก็คือส่ำเว้าส่ำเว้ากันนั่นล่ะ
อืม
คันเจ้าจะเฮ็ดให้โอนเงินมา มิดจัด <laughs>
เว้าเรื่องโอนเงินมาแล้วมิดแล้วบ่ <chuckles>
ผู้ที่เขาเจ้าสิเฮ็ดนะครับผู้ เฮ็ดจริงทำจริงอะมัน ก็คือกันล่ะกับการใช้ชีวิตทั่วไปของคนปกตินะครับ คนที่ คิดแล้วเฮ็ดกับเว้าแล้วเฮ็ดกับคนที่มีแต่ความคุยซื่อๆบ่คือกันเดะ
<chuckles> มื้อเช้าคือจั่งตอนเรานั่งกินข้าวนี่ยังบ่ทันอิ่มหั้นน่ะ
อา
เพิ่นโทรมาแล้ว
โทรมาก็โอนเรียบร้อยก็สิเฮ็ดให้เขาเจ้าบ่ายนี่ล่ะ
แม่น คุยส่ำนั้นซื่อซื่อเพิ่นมั่นใจเจ้าของเพิ่นก็เฮ็ด
ก็คือจั่งเราสิ ไปกินอาหารจักร้านหนึ่งเนี่ย
อืม
ถ้ายังบ่รู้จักกันก็อาจจะ search ไปซะก่อน
อืม
ค้นหาซะก่อนแล้วก็ดูประวัติ
อืม
ดูไทม์ไลน์
อืม
ก็จะคือจั่งไอ้ HD จั่งซี้คือจั่งอันของข้อยจั่งซี้เพิ่นก็มาเบิ่งเข้าเบิ่งไทม์ไลน์ เฮ็ดให้ผู้ใดแหน่เพลงนั้นเพลงนี้ ก็คือส่ำนั้นก็คือ ไว้เนื้อเชื่อใจกันแล้ว
อืม
บ่ลางคนขอฟังตัวอย่างหน่อยขอฟังตัวอย่างหน่อย
อืม
พูดยากๆยิ่งบริษัทใหญ่ผมไม่ทำนะครับ บริษัทใหญ่ผมบ่เฮ็ด ซี้ซั้ว
อืม
เพราะว่าผมมักง่ายๆเฮ็ดง่ายๆ ผู้ที่เฮ็ดนำประจำนะครับก็ ส่วนมากก็จะบ่ได้แก้งาน เราเฮ็ดไปจั่งใด คือ เฮ็ดแบบว่า เราพิจารณาแล้วนะครับเราวิเคราะห์เราอ่านตีโจทย์ออกมาแล้ว ว่าจะไปรูปแบบนี้แบบนั้นแบบนี้
อืม
ก็เฮ็ดจั่งใดจะให้มันเข้าที่สุดนะครับ ให้มันกลมกล่อมกันที่สุด การเฮ็ดเพลงเนี่ยนะครับเราต้องฟังเนื้อหาสาระก่อน ตอนแรก เรื่องมันเป็นยังไง นะครับเบิ่งเรื่องก่อน เรื่อง มันเกี่ยวกับความสนุก สนุกเฮฮาหรือว่าความโศกเศร้าเป็นความรักหรือเป็นความผิดหวัง นะครับ มันก็จะ <coughs> แนวเพลงมันก็สิออกมาแต่ละแนวมันก็สิได้แตกต่างกันออกไป ผู้มาเฮ็ดนำเป็นร้อยเพลงก็บ่เคยได้แก้งานจักเทื่อ ก็ยังมาเฮ็ดเรื่อยๆ ผู้ยากยาก เฮ็ดเพลงเดียวแก้ห้าเทื่อก็มี ฟังหลายคน บ่เชื่อใจเจ้าของ ได้ไปแล้วให้ผู้นั้นฟังให้ผู้นี้ฟังให้ห้องนั้นฟังให้ห้องนี้ฟัง รู้จักห้องอัดหลายห้อง ส่งให้ฟังให้แหน่ครับ ให้ฟังให้แหน่ครับ ผู้ลางคนเขาก็คอมเมนต์หรือว่า ตอบไปด้วยความจริงนะครับ ม่วนบ่ม่วนก็ตอบไปด้วยความจริง ผู้ลางคนมักญ้องก็มีนะครับจั่งใดดีเบิด โอ้ยดีดีคักๆๆเบิด ผู้ลางคนแม่นสิดีปานใดก็แอนตี้เบิดเจ้าบ่ได้มาเฮ็ดนำข้อยเดะคันมาเฮ็ดนำข้อยข้อยสิม่วนโอ้ยเสียงเป็นจั่งซั้นจั่งซี้อันแบบนั้นแบบนี้ ก็ว่าไปนะครับ แล้วก็ในห้องอัดนะครับห้องอัดแต่ละคน บ่คือกันนะครับผู้ที่เป็นมิตรภาพ สัมพันธมิตรต่อผู้อื่นก็ หลายคนที่เอาตั้งแต่รู้เจ้าของว่าเจ้าของคักผู้เดียวก็มี
อืม
คนนั้นก็จะเพื่อนก็จะหดไปเรื่อยๆ ค่อยลดน้อยลงไป ลดน้อยไปเพราะอะไรเพราะว่า คือจั่ง คนในอยากออกคนนอกอยากเข้ากันนะ ฮู้ธาตุแท้แล้วรับบ่ได้
ถ้าเบิ่งอันมีผู้หนึ่งว่าอาทิตย์หน้าเพิ่นมาเฮ็ด
อันนั้นบ่ต้องห่วงบ่มาดอก ขนาดเพลง cover ยังยาก คนแบบนั้นคนบ่มีความมั่นคง แล้วก็ตัวเองไม่ได้เป็นคนจ่ายต้องให้คนอื่นจ่ายให้พร้อม
อืม
ขอโทษ
กินบ่เลยซาผักกระเทิน
ขอโทษ
คำใหญ่ๆคำสุดท้าย <laughs> อ๋อนั่นมีคำหนึ่งอยู่
นะครับ กินข้าวเว้ากันรอบบ่าย ต้มเนื้อเปื่อยแจ่วเพีย <laughs> สดเอานะ
เกลี้ยงตับเลย
นิ่นตาเราสดเอาสดเอา
<laughs>
ข้าวในกระสองจาน ปาดเถอะ
อาหารหนักเด้อ
สดให้มันเป็นเนี่ย
กินเพื่อมื้อเช้าเนี่ย
มื้อเช้ากินมาม่า <coughs> เอาสำหรับคลิปนี้เช้ากว่านาทีคือเก่านะครับ
แม่น
กินตั้งแต่คำแรกจนฮอดคำสุดท้ายบ่มีการตัดต่อนะครับ กินข้าวเว้ากันมื้อนี้ก็โซไปในเรื่องงานนะครับ กินข้าวแล้วนี่ก็พักผ่อนนิดหน่อย แล้วก็ไปรุ่นขึ้นอีกเพลงหนึ่งนะครับ ก็สิให้มันแล้วเพลง มื้อนี้มื้อแลงนี่ก็จะได้ส่ง demo นะครับส่ง demo ก็
อืม
มื้ออื่นมื้อใดก็สิได้เฮ็ดดนตรีสด เพลงที่ส่งเฮ็ดดนตรีสดแล้วก็ จะได้ mix เสียง mix หยังส่งงานส่ง master ต่อไปนะครับตามกระบวนการนั่นแหละเนาะ เอาเจอกันคลิปต่อไปครับผมคลิปนี้ผมและมินตาสวัสดีครับ
สบายดี